ห้า และขอรายงานความเป็นมาของการดำเนินโครงการพอสังเขปดังนี้ จึงถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จะเป็นการช่วยลดการเกิดอัคคีภัย
ทุกท่านก็เคารพ รู้สึกเป็นเกียรติ
เซ็นได้เลยครับ
และดูแลความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชน ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน
มองกล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสอง กล้องนี้ครับหนึ่งสอง กล้องนี้นะครับ
เอาเลยล้าง ตามสบาย
จะได้มีความรู้เบื้องต้นในการใช้ถังดับเพลิง และก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งมาคิดว่าวันหนึ่งสิบครั้งเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็น บ้านของเรา
แล้ววิ่งหนีไฟมาเดี๋ยวแขนหักกับหัวแตกสองคน
ตะโกนไฟไหม้เสร็จปั๊บนะครับ
คณะครูได้อพยพเด็กนักเรียนทุกคนไปยังที่จุดรวมพลค่ะ
ผอคะมหนึ่งทับสองค่ะเกิดเหตุปัญหาระหว่างไฟไหม้ระหว่างที่ไฟไหม้
ครับถ้าพวกเราจะดูน้ององค์การดับไฟคอปเปอร์
ครับ ครับได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนเนาะโรงเรียนทับมาว่ามีเหตุเพลิงไหม้
ไม่ไม่หมด
วันยี่สิบสี่นี้เลยที่ออกวอเหตุนะที่โรงเรียนทับมาด่วน
เป็นจำนวนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ไปรายงานตัวจำนวนนะครับ
อ๋อ